ศึกเจ้าพระฝางเมื่อพระเจ้าตากสินปราบพวกสงฆ์อลัชชี ที่เมืองสว่างคบุรี บทความโดย ธีรวัฒน์แสนคำ กำเนิดชุมชนเจ้าพระฝางที่เมืองสว่างคบุรี เมืองสว่างคบุรี เดิมตกเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์อำนาจของรัฐกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ มากนัก จึงทำให้เกิดการตั้งตัวเป็นอิสระในการปกครอง ภายใต้การนำของพระพรากูลเถระ พระภิกษุตำแหน่งสังฆราชแห่งเมืองสว่างคบุรี หรือที่คุ้นชื่อกันในดีในนามเจ้าพระฝาง ซึ่งไม่ได้เป็นเจ้าเมืองหรือคฤหัสถ์อย่างเช่นที่คุ้นเคยกันในประวัติศาสตร์ชาติไทย เจ้าพระฝาง ชื่อเดิม เรือน สอบเรียนธรรมได้ มหาเรือน เป็นภิกษุชาวเมืองเหนือ ได้ลงมาศึกษาเล่าเรียนอยู่ในกรุงศรีอยุธยา ได้เป็นพระมหากุลเถระ พระราชครูอยู่ถึงณวัดศรีอยุธยา ต่อมาพระองค์เจ้าอยู่หัวบรมโกศ ตั้งให้เป็นตำแหน่งสังฆราช ณเมืองสว่างคบุรี วงเล็บ พระราชวงศาวดาร ฉบับพระราชหัตถเลขา ภาคจบ พระพากุลเถระ ครั้งรู้ว่าเสียกรุงให้แก่พม่าแล้ว ก็ซ่องสุมผู้คนด้วยหลายเมือง ตั้งตัวหัวเมืองเป็นเจ้าตำบล แต่หาศึกเป็นคฤหัสถ์ไม่ คงอยู่ในเพศสมณะ แต่นุ่งห่มผ้าแดง คนทั้งปวงเรียกว่าเจ้าพระฝาง บรรดาเจ้าเมืองกรมหัวเมืองฝ่ายเหนือ ตั้งแต่เหนือเมืองพิษณุโลกขึ้นไป ก็เกรงกลัวและก็นับถืออำนาจทั้งสิ้น วงเล็บ พงศาวดารฉบับราชหัตถเลขา ประกอบกับเจ้าพระฝาง ได้อาศัยเหตุหัวเมืองฝ่ายเหนือว่า ผู้ปกครองพระเจ้าเมืองต้องมาติดศึกในกรุง จึงตั้งตัวเป็นเจ้า ในขณะเดียวกัน ท่านคงมีผู้นับถือศรัทธามาก ด้วยมีตำแหน่งเป็นถึงพระสังฆราช และเก่งทางด้านวิทยาอาคม การห่มผ้าสีแดง คนเป็นสิ่งที่ท่านพยายามจะแสดงให้เห็นว่า ไม่มีพระภิกษุแล้ว แต่ยังเคร่งครัดในศีลบางข้อ และยังไม่มีภรรยา อีกประการหนึ่ง ก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับหมู่ศิษย์ อาจารย์ยังยึดหลักพระพุทธศาสนาอยู่ เรียกว่าใช้ศาสนาเป็นรัฐธรรมนูญในการบริหารบ้านเมือง แต่ไม่ได้เป็นพระ ท่านมีความรู้เรียนเก่ง คงไม่ทำให้ผู้คนที่ศรัทธาในตัวท่าน ได้รับความละอายเป็นแน่ ที่สำคัญพระเจ้าฝางน่าจะอาศัยอำนาจที่เกิดขึ้นจากพระมหาธาตุเมืองสว่างคบุรี เพราะแม้ว่าภายหลัง จะตีเมืองพิษณุโลกได้ ก็ไม่ได้ย้ายศูนย์อำนาจลงมายังเมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ มีกำแพงเมือง ค่ายคูและก็ประตูห้อมล้อมมั่นคง สะท้อนให้เห็นว่าอำนาจของพระเจ้าฝางนั้นผูกพันอยู่กับความศักดิ์สิทธิ์ของพระมหาธาตุที่เมืองสว่างคบุรี และอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระเจ้าฝางเอง แกนกลางของชุมนุมพระเจ้าฝางก็คงเป็นคนแถบเมืองสว่างคบุรี ที่ให้ความนับถือ ซึ่งมีอำนาจนี้ก็คงมีเพราะชุมนุมในท้องถิ่นอื่นๆเข้ามาร่วมเป็นอันมาก ด้วยเหตุผลนี้จึงมีชาวบ้านจำนวนมากเข้ามาพึ่งอาศัยที่อยู่กับพระเจ้าฝาง เพื่อหลบหนีภัยอันตรายจากกองทัพพม่าที่ยกมาลาดตระเวนตามบ้านเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพระสงฆ์เข้ามาร่วมเป็นแม่ทัพนายกองในกองทัพของพระเจ้าฝางด้วย ในพระราชพงศาวดาร ฉบับราชหัตถเลขาระบุว่าเจ้าพระฝางแต่งตั้งนายทัพนายกองเป็นพระสงฆ์ทั้งสิ้น คือพระครูสิริมานนท์ พระครูเพชรรัตน์ พระอาจารย์จันทร์ พระอาจารย์ทอง พระอาจารย์เกิด แต่ล้วนเป็นอารัชชีมิได้ละอายแก่บาปทั้งสิ้น วงเล็บพระราชวงศาวดารฉบับราชหัตถเลขา แสดงให้เห็นว่า พระสงฆ์ในหัวเมืองฝ่ายเหนือจำนวนไม่น้อย ได้เข้าร่วมกับเจ้าพระฝาง ซึ่ง พระสงฆ์ในกลุ่มนี้น่าจะเป็นหัวหน้าชุมชนเล็กๆที่เกิดขึ้นในหัวเมืองฝ่ายเหนือ แล้วมาเข้ากับเจ้าพระฝางในภายหลัง ซึ่งจะทำให้ชุมชนเจ้าพระฝางกลายเป็นชุมชนที่ใหญ่ขึ้นเป็นลำดับ และสามารถโจมตีเมืองพิษณุโลกได้ นอกจากนี้ ยังมีความเป็นไปได้ว่า อาจมีเจ้าเมืองแพร่เข้ามาร่วมกับชุมชนเจ้าพระฝางด้วยเพราะปรากฏหลักฐานว่า เจ้าเมืองแพร่ ซึ่งในหลักฐานเรียกว่าเมืองชัย ก็เข้าด้วยกับเจ้าพระฝาง วงเล็บพงศาวดารฉบับราชหัตถเลขา แต่นิธิเอี่ยวศรีวงศ์สันนิษฐานว่า เป็นเจ้าเมืองน่าน อย่างไรก็ตามเมืองชัยผู้นี้กลับอ่อนน้อมต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในภายหลัง ดังปรากฏคำในโครงของ พระเกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรีวงเล็บ นายสงวนมหาเล็ก เมื่อพิจารณาจากผู้นำและศูนย์กลางชุมชนในแต่ละแห่ง ก็จะเห็นได้ว่า ชุมชนเจ้าพระฝางเป็นชุมชนที่มีการพัฒนาจากเมืองที่ค่อนข้างมีอำนาจในการปกครอง ภายใต้ศูนย์กลางอำนาจของรัฐกรุงศรีอยุธยาน้อยที่สุด ในบรรดากลุ่มชุมชนที่ตั้งตนเป็นใหญ่ หลังกรุงศรีอยุธยาสิ้นอำนาจ อย่างไรก็ดี ชุมนุมเจ้าพระฝางตามความที่ปรากฏในพงศาวดาร ซึ่งเขียนขึ้นในสมัยหลังกรุงธนบุรี และก็ต้นรัตนโกสินทร์ให้ภาพของชุมนุมเจ้าพระฝางที่ไม่มีความหมายเท่าไรนัก เพียงแต่หัวเมืองที่เป็นพระสงฆ์คิดทะเยอทะยานอยากตั้งตัวเป็นใหญ่ ในแผ่นดินโดยอาศัยปราศจากความชอบธรรม ในที่สุดจึงถูกปราบปรามลงอย่างราบคาบ แต่เมื่อพิจารณาในอีกแง่หนึ่งว่า ชุมชนเจ้าพระฝางเป็นชุมชนสุดท้ายที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงปราบได้ เป็นชุมนุมที่สามารถรวบรวมเอาชุมชนเมืองพิษณุโลกเข้าไว้ได้ บริเวณอิทธิพลของชุมนุมนี้ จึงประมาณเท่าๆกับดินแดนที่เคยเป็นเขตเมืองเหนือ หรือแคว้นสุโขทัยแต่ดั้งเดิมนั่นเอง จำนวนพรรคพวกผู้คนในดินแดนแห่งนี้จึงมีมาก จนยากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงจะปราบลงได้ การขยายอำนาจของชุมนุมเจ้าพระฝาง ภายหลังที่ศูนย์กลางอำนาจกรุงศรีอยุธยาล่มสลายแล้ว ก็เกิดการตั้งตัวชุมนุมต่างๆ เกิดขึ้นหลายแห่งตามหัวเมือง เช่น ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ชุมนุมเจ้าพิมาย ชุมนุมเจ้าพิษณุโลก เป็นต้น ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มีพระยาตากรวบรวมกำลังพล ขับไล่กองทัพพวกอังวะที่เหลืออยู่บางส่วนออกไปได้ แล้วสถาปนาศูนย์อำนาจรัฐขึ้นใหม่ ที่เมืองธนบุรี และก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงพยายามที่จะขยายอำนาจเพื่อรวบรวมดินแดนต่างๆ ของกรุงศรีอยุธยาเดิม ให้กลับมาอยู่ในศูนย์กลางอำนาจของพระองค์เอง โดยได้นำกำลังออกปราบหัวเมืองต่างๆ ที่ตั้งตนเป็นอิสระตามภูมิภาคต่างๆ ภายหลังการล่มสลายของศูนย์อำนาจกรุงศรีอยุธยา โดยเลือกที่จะปราบชุมนุมพิษณุโลกเป็นแห่งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ทั้งนี้คงจะเป็นเพราะว่าเมืองพิษณุโลกและก็ฝ่ายเหนือมีกำลังพลอยู่มาก หากปราบปรามได้ก็จะสามารถใช้เป็นกำลังหลักในการทำสงครามขยายอำนาจของศูนย์กลางอำนาจรัฐธนบุรีต่อไป ตามความในพงศาวดารจะเห็นได้ว่าอย่างน้อยอำนาจของเมืองพิษณุโลกก็ขยายลงไปถึงบริเวณตำบลเกยชัย ซึ่งปัจจุบันอยู่ริมแม่น้ำน่าน เขตอำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ เหนือเมืองจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นมาเล็กน้อย จะแสดงให้เห็นถึงจำนวนกำลังพล และอาวุธของเมืองพิษณุโลกว่ามีประสิทธิภาพไม่น้อย จนทำให้กองทัพกรุงธนบุรีต้องถอยรบกลับไป ฝ่ายเจ้าพระยาพิษณุโลก เรือง มีความพยายามที่จะฟื้นฟูอำนาจท้องถิ่นของเมืองพิษณุโลก ซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของรัฐสุโขทัย และเป็นศูนย์กลางอำนาจในหัวเมืองฝ่ายเหนือมาแต่เดิม ดังปรากฏในจดหมายเหตุจีนว่า หูซื่อหลู วงเล็บพิษณุโลก ได้มีราชสารไปถวายถึงพระเจ้ากรุงจีน เพื่อขอให้พระองค์ยอมรับตนเป็นมหากษัตริย์ที่ถูกต้องของกรุงศรีอยุธยา สืบต่อจากพระมหากษัตริย์ พระองค์เดิมที่สวรรคตในระหว่างสงคราม และได้ต่อต้านรัฐที่สถาปนาโดยเจิ้นเจ้า วงเล็บสมเด็จพระเจ้าตากสิน จนเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่พระจักรพรรดิจีนไม่ยอมรับสถานะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ของกรุงศรีอยุธยา เพราะพระองค์ยังไม่สามารถปราบปรามรัฐอิสระเล็กๆได้ จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าเมืองพิษณุโลกจะสามารถต่อต้านการโจมตีจากกองทัพของพระเจ้าตากสินมหาราชได้ แต่ก็ยังมีกองทัพฝ่ายของพระฝาง ซึ่งมีพระฝาง เรือน เป็นผู้นำ มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองสวรรคบุรี ซึ่งเป็นเมืองบริวารเมืองหนึ่งของเมืองพิชัย เดิมมีอำนาจเหนือเมืองพิษณุโลกขึ้นไปจนถึงเมืองน้ำปาด กระทั่งดินแดนลาว สมเด็จพระเจ้าตากสินเคลื่อนทัพปราบพวกสงฆ์อลัชชี กองทัพพระเจ้าฝางนอกจากจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของศูนย์อำนาจรัฐธนบุรีแล้ว ยังถูกเสนอในภาพของกลุ่มพระภิกษุที่ไม่ปฏิบัติอยู่ในพระธรรมวินัย ด้วยการประพฤติเป็นพาลทุจริต ทุศีล ลามกบริโภคสุรา กระทำการฆ่ามนุษย์ ทั้งที่ยังนุ่งห่มพระกาสาวพัสตร์อยู่ ทำให้กลายเป็นพวกสงฆ์อลัชชี ในสายตาของศูนย์กลางอำนาจรัฐกรุงศรีอยุธยาเดิม มาจนถึงกรุงธนบุรี ล้วนเป็นภาพที่ไม่น่าดูด้วย กระทำการของพระภิกษุในชุมนุมเจ้าพระฝาง จึงอันเป็นภัยต่อฝ่ายอาณาจักร และก็พุทธจักรด้วย ล่วงมาจนถึงเดือนหก ปีขานในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม กรมเมืองอุทัยธานีและก็เมืองชัยนาท บอกลงมายังกรุงธนบุรีว่า เจ้าพระฝางให้กองทัพลงมาลาดตระเวนถึงเมืองอุทัยธานีและก็เมืองชัยนาท สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงมีรับสั่งให้เตรียมกองทัพจะยกไปตีหัวเมืองเหนือในปีขานนั้น ตามพงศาวดารได้กล่าวไว้ ดังนี้ ครั้นได้ทราบจึงมีพระราชดำรัสให้เกณฑ์ทหารกองทัพจะยกไปปราบอ้ายเหล่านั้นฝ่ายเหนือให้แผ่นดินราบคาบ จึงโปรดเกล้าให้พระยาพิชัยราชาเป็นแม่ทัพถือพลห้าพัน สัพพะด้วยช้างม้าอาวุธ ยกไปทางฟากตะวันตกทัพหนึ่ง ขณะที่ทัพพระยายมราชถึงแก่กรรม จึงโปรดให้พระยาอนุชิตราชา เคลื่อนที่เป็นพระยายมราช ต่อมาคือสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถวงเล็บบุญมา กรมพระราชวังบวรสถานมงคล วงเล็บวังหน้า ในรัชกาลสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่ง ให้เป็นแม่ทัพถือพลห้าพัน สับด้วยช้างม้าอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมสับไปในฟากตะวันออกทัพหนึ่ง และทัพบกทั้งสองทัพก็เป็นหมื่นนายให้ยกล่วงไปก่อน จากนั้นพระองค์จึงเคลื่อนทัพหลวงขึ้นตามไป พระราชพงศาวดารกรุงธนบุรี ฉบับพันธุมาศได้บอกว่า เวลาเดือนแปดเวลาเจ็ดโมงเป็นมหาฤกษ์พิชัยฤกษ์พระเจ้าอยู่หัวเสด็จจากเมืองธนบุรีไปโดยทางชลมาศทรงนาวาพระที่นั่งพร้อมด้วยหมู่พยุหเสนาช้างม้าทั้งปวงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนได้เดินทางไปเพื่อที่จะไปโจมตีพระเจ้าฝาง ในการศึกสงครามในครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เสด็จโดยกระบวนทัพเรือและจัดทัพขึ้นไปตีชุมนุมพระฝางเป็นสามทัพ ทัพที่หนึ่งเป็นทัพหลวงมีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คน ให้พระยายมราชถือไป ห้าพัน คน เป็นทัพที่สองยกขึ้นไปในทางฟากตะวันออกลำน้ำแควใหญ่ วงเล็บแม่น้ำน่าน พระยาพิชัยราชาถือพลไป ห้าพัน เป็นทัพที่สามยกขึ้นไปทางฟากตะวันตก ในขณะเดียวกัน ช่วงเวลาดังกล่าวนี้ได้มีแขกเมืองยักตราส่งปืนใหญ่มาถวายสิบกระบอก และแขกเมืองยักตราตังกานูเอาปืนคาบศิลาเข้ามาถวาย สองพันสองร้อย กระบอก จึงเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ ให้กับกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างมาก ฝ่ายพระฝางรู้ว่ากองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยกขึ้นมา จึงให้หลวงโกษายัง ขุนนางเมืองเก่าพิษณุโลก ผู้ที่เคยรบกับกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ปากน้ำเกยชัย คุมกองทัพมาตั้งรับที่เมืองพิษณุโลก กองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเข้าตีเมืองได้ในช่วงกลางคืน หลวงโกษาจึงหนีมาตั้งค่ายรับศึกอยู่บริเวณปากโทก เหนือเมืองพิษณุโลกขึ้นมาเล็กน้อย แต่ไพร่พลแตกหนีไปเสียมาก หลวงโกษาเห็นเหลือกำลังก็ทิ้งค่ายหนีกลับไปที่เมืองสว่างคบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เมืองพิษณุโลกแล้ว กองทัพบกยังขึ้นไม่ถึงสองทัพเดย ด้วยเป็นฤดูฝน หนทางทางบกจึงลำบาก จึงประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลกเก้าวัน กองทัพพญายมราชจึงขึ้นไปถึง ต่อมาในอีกสองวัน กองทัพของพญาพิชัยราชาก็เสด็จมาถึง มีรับสั่งให้จ่ายเสบียงอาหาร แล้วให้กองทัพบกรีบยกตามข้าศึกที่แตกหนีขึ้นไปยังเมืองสว่างคบุรี พร้อมกันนั้นทั้งสองทาง ส่วนกองทัพเรือก็ยังไม่ยกขึ้นไป ด้วยทรงพระราชดำริ ในเวลานั้น น้ำในแม่น้ำยังน้อย หนทางต่อขึ้นไปในแม่น้ำแคบตลิ่งสูงทั้งสองฟาก ถ้าขึ้นมาข้าศึกจะดัก ทัพเรือของพวก พญาเจ้าตากก็จะรบจะเสียเปรียบได้ แต่ดำรัสว่าไม่ช้าดอกน้ำเหนือคงหลากมา คงได้ยกทัพขึ้นไปตามกัน พอสองวันสามวันน้ำก็หลากดังพระราชดำรัส กองทัพของพระองค์ก็ทรงยกขึ้นไปทัน สมรภูมิศึกสว่างคบุรี เมื่อทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ยกทัพขึ้นที่เมืองสว่างคบุรี ก็เกิดการต่อสู้กันเป็นกำลัง ระหว่างกองทัพของพญายมราชและพญาพิชัยราชา กับกองทัพของเจ้าพระฝาง ดังปรากฏในราชพงศาวดาร ฉบับราชหัตถเลขาว่า ฝ่ายกองทัพพญายมราช และพญาพิชัยราชา ยกขึ้นไปถึงเมืองสว่างคบุรี ก็ยกขึ้นตั้งค่ายล้อมรอบเมืองเอาไว้ และก็เมืองสว่างคบุรีนั้น ตั้งแต่ระเนียดไม้ขอนสักถมเชิงเชิงดิน หามีกำแพงไม่ เจ้าพระฝางก็เกณฑ์พลทหารขึ้นรักษาเชิงเทิน รอบเมืองยิงปืนใหญ่น้อย ต่อรบป้องกันเมือง แต่คิดครั้นคราม พระเดชานุภาพเป็นกำลัง จากพระราชพงศาวดารจะเห็นได้ว่า กองทัพของพญายมราชและพญาพิชัยราชา ได้ตั้งค่ายล้อมรอบเมืองสว่างคบุรีไว้ ในขณะเดียวกันได้ยิงปืนใหญ่น้อยต่อสู้กัน โดยที่ทางฝ่ายเมืองสว่างคบุรีนั้น มีเพียงระเนียดขอนไม้สักทำเป็นกำแพงเท่านั้น ไม่ได้เป็นกำแพงอิฐหรือคันดินสูงเหมือนเมืองใหญ่หลายๆเมืองในลุ่มแม่น้ำน่าน ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะเมืองสว่างคบุรีมีภูมิประเทศที่เอื้อต่อยุทธศาสตร์อยู่แล้ว จึงไม่มีการสร้างกำแพงเมืองก็เป็นได้ สภาพพื้นที่หรือสมรภูมิศึกที่เมืองสว่างคบุรีในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม จึงเป็นไปตามที่ได้อธิบายไว้ การอวสานของเจ้าพระฝาง กองทัพพญายมราช และพญาพิชัยราชา เมื่อยกขึ้นไปถึงสว่างคบุรี ก็เข้าล้อมเมืองไว้ พวกชาวเมืองเห็นกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีกำลังมากกว่า ก็พากันเทกลัว ไม่กล้าหาญเข้ามาต่อกร พระเจ้าฝางเห็นเหลือกำลังที่จะรบพุ่งเอาชัย จึงได้ทิ้งบ้านเมือง หลบหนีไปในความมืด ท่ามกลางสงคราม พร้อมด้วยลูกช้างช้างเผือก ที่ติดตามไปด้วย จะเห็นได้ว่าในขณะนั้นช้างพังเชือกหนึ่งของพระฝางตกลูก เป็นช้างพังเผือกตัวหนึ่ง เจ้าพระฝางคิดเห็นว่า ช้างเผือกตัวนี้เกิดขึ้นในเวลาข้าศึกล้อมเมือง ของเกิดสำหรับผู้มีบุญบารมีข้าศึก ก็ยิ่งท้อใจต่อการสู้อยู่ได้สามวัน ก็พาสมัครพรรคพวกยกออกจากเมืองในเวลากลางคืน ตีหักหนีข้าศึกไปในทิศเหนือ หลังจากนั้นไม่นานสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ได้รับทราบข่าวว่าสามารถตีเมืองสว่างคบุรีได้แล้ว จึงยกทัพตามขึ้นไป เหตุการณ์นี้พระเจ้าฝางสิ้นอำนาจโดยสมบูรณ์ พระเจ้าตากสินสามารถยึดเมืองสว่างคบุรีได้ ก็รวบรวมเมืองหัวเมืองได้ครับเอาละครับผมและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินยกทัพขึ้นไปปราบพระสงฆ์อลัชชีที่เมืองสว่างคบุรีนะครับ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ